เจ้าก็ตักกินหน่อยๆไปเลยได้แต่ว่าค้างนิ่งเด้อตักกินไปค้างนิ่ง โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าเอ้ยพ่อใหญ่ผีน้อยเจ้า จังไดจังมาเฮ็ดแนวนี้คิดไปทั่วทีบทั่วแดนเท่าแล้วก็ได้ โอ้ย มีหยังก็บอกลูกบอกเต้าตัวสิมาเฮ็ดแบบนี้มันมันบ่ถูกแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเจ้า ไก่ตรงไก่ตีเจ้าเฮ็ดจังไดคือสิได้ไปเล่นต่อไป วงการไก่เขาสิบ่คิดฮอดเจ้าบ่ พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าพ่อใหญ่ผีน้อยเอ้ย จังไดเจ้าจังมาเฮ็ดแบบนี้บ่ลิตวนลูกลิตวนเต้านี่บ่เนาะ เจ้าเอ้ย มานั่งกินบักโม่ผู้เดียวเจ้า <laughs> แซ่บอยู่พ่อใหญ่
แซ่บ
แซ่บโอ้ยเจ้า จังไดมาลักกินของลูกของหลาน
มาเด้อมาเกี่ยวม่วงกันเด้อ
บ่อยากให้ลูกให้หลานกินน้ำมันนั่งกินผู้เดียว โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าเอ้ยพ่อใหญ่ผีน้อยเจ้า จังไดจังมาเฮ็ดแนวนี้คิดไปทั่วทีบทั่วแดนเท่าแล้วก็ได้ โอ้ย มีหยังก็บอกลูกบอกเต้าตัวสิมาเฮ็ดแบบนี้มันมันบ่ถูกแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเจ้า ไก่ตรงไก่ตีเจ้าเฮ็ดจังไดคือสิได้ไปเล่นต่อไป วงการไก่เขาสิบ่คิดฮอดเจ้าบ่ พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าพ่อใหญ่ผีน้อยเอ้ย จังไดเจ้าจังมาเฮ็ดแบบนี้บ่ลิตวนลูกลิตวนเต้านี่บ่ เนาะ เจ้าเอ้ย มานั่งกินบักโม่ผู้เดียวเจ้า <laughs> แซ่บเจ้าพ่อใหญ่
แซ่บ
แซ่บโอ้ยเจ้า จังไดมาลักกินของลูกของหลาน
มาเด้อเกี่ยวม่วงกันเด้อ
บ่อยากให้ลูกให้หลานกินน้ำมันนั่งกินผู้เดียวบักโม่ แดงจึงคืงอยู่เป็นไดครับเนี่ยพุ่นน่ะ เบิ่งแต่คำกินเนี่ยเป็นหยังโอ้ยครับครับขอบคุณครับ โอเคผ่านอยู่
เออผ่านบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งไปก่อน โอ้ยกดวิดีโอก่อน แซ่บป่ะพ่อใหญ่นี่
แซ่บ
โอ้ได้การ <laughs> ได้การได้การแซ่บคักแซ่บคักเจ้าบักโม่แดงๆผู้เดียว
แซ่บ
เดี๋ยวภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อ นิ่งๆเจ้านิ่งๆไว้เอาจับไว้สั่นเออนิ่งๆหนึ่งสองสาม ลูกเต้าแตกเซลเซลแน่นอนเจ้า เจ้าไปใส่เขาก็ถามแน่นอนละ
เราเสียงว่าไหนสิ
ไปขึ้นอยู่ผู้ใดเนาะสิมาเนาะว่ะ ตอนแรกว่าจะเอาแนวยูแดง
เอามาสิ
บ่มาแนวยูแดงแล้วบัวมา
เออ เดี๋ยวมีงานยังจัง บอกให้
เออนั่นล่ะ
ไปได้มาได้อยู่